แล้วมึงคิดถึงฟ้าเนี่ย
เฮ้ยไอ้แต่มันก็สมมติคิดถึงนะมันทำเงี้ย
คิดถึงฟ้าเนี่ย
มันคิดถึงดิมันเลิกไปมัน
อยู่ดีก็ร้องไห้เฉยเลย
มันคิดถึงมันเลิกไปมันไม่ได้มีใครเขาเลิกปุ๊บเขามีคนอื่นเลยมันก็ต้องคิดถึง
โว้ยเหี้ย
ธรรมดาไม่เป็นไรแต่มันมีพวกกูนะไหม
เออมึงก็ยังมีพวกกูมึงจะ
เพียว
ไม่ไรหมา
อืมดูเพียวอืมกิน
ร้องไห้ไหมวะ
กินกับเพียวนี่ลูก
จะเศร้าไหมวะน้อยพวกมึงก็มีพวกกูด้วย
อืม
ผู้หญิงมีอีกเยอะ
เออ อืม
เศร้าเศร้าเหี้ย
เดี๋ยวนี้กระเทยก็มีด้วยสวยกว่าผู้หญิงเยอะแยะ
อืม
เอาเลย ไอ้เพียว เดี๋ยวชี้ดิเพียว
ปิ้นไอ้สัตว์ปิ้น
คุย จะเศร้าอะไร
เศร้าไหมวะ
เออเนี่ยพวกกูพาฮาอยู่เนี่ยมันอย่าเศร้ามึงต้องร้อง
เศร้า
ดูมีพวกกู มีตั้งกี่คน
เขาไม่สนใจมึงแล้ว
ดีกว่าผู้หญิงคนเดียวเอง
เขาไม่สนใจมึงแล้ว
อืม สนใจมึงก็ช่วยตัวเองเลยดูเพียววันวันละสี่รอบ
พ่อมึงสิ
วันละสี่รอบเนี่ย
จะบ้าเหรอ
เขาเรียกว่าเสือตำ
มึงจะไปเสียใจไหมวะเสียใจ ดูเขายังไม่สนใจมึงเลยยัง
มึงอายุเท่าไหร่มึงอายุสิบแปดมึงคิดมึงจะตายอายุสิบเก้าอะไรสัก
ว่าผู้หญิงมีอีกเยอะจะมาเสียใจผู้หญิงคนเดียวไร้สาระ
อืมไร้สาระ
มันไม่เฟี้ยวมันไม่เฟี้ยวอ่ะ
ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ โอ้โห
ไม่เฟี้ยว
ไปพร้อมมันมึงอ่ะ
โอเคโอเค อ้วกอ้วกอ้วก
มึง มีอะไรก็คุยกับพวกกูได้
อืมแน่นอน
เว้ยอย่าเก็บไปเครียดลงกับเหล้าอะไร
อืมให้เหล้าเท่ากับแช่ง แดกแม่งครึ่งกลมเลย
เออ
เออกูยังเรียนอยู่
มีอะไรก็พูดออกมาไอ้สัส
อืม
จะมา อมทุกข์กินกับเหล้า
มึงเป็นไร มึงเป็นหวัดอ่ะ
ร้องหงร้องไห้
มึงร้องมึงด่ามึงร้องออกมาให้หมดเลย
เฮ้ย
แล้วมึงไม่ต้องร้องอีกแล้วนะ
เป็นตีสามครึ่งเลยเว้ย
อืม
ไม่ใช่เวลามันร้องไห้
มันต้องร้อง
ต้องนอนแล้ว
เออตีสามครึ่งต้องนอนแล้วนะ ไอ้สัส
ไอ้สัตว์กูขับ
บ้าเปล่า
เฮ้ยมันอยากร้องให้มันร้องให้หมดไอ้สัตว์ไหนๆไหนๆให้มันระบายให้หมดเลย
ไปไหนไปไหน
มึงมีอะไรพูดมา
ไม่อยากอะไรเออพูด
มึงอยากพูดอะไรมึงพูดมาพวกกู
พูดเลยพูดเลย
มึงเพ้อเสร็จแล้วพรุ่งนี้มึงห้ามเพ้อแล้วนะตลอดไปมึงห้ามเพ้อแล้วนะ
มึง มึงปรึกษาพวกกูเลย
มึงเพ้อให้พอนะ
แม่มีเพื่อนไปทำอะไรวะ ดูมีเพื่อนก็ปรึกษาได้มีแฟนแล้วล่ะเสียใจร้องไห้
มึงคิดถึงใจเขาใจเรามึงร้องไห้เขาเขาร้องไห้มึงหรือเปล่า
เขารู้เรื่องกับมึงวะ
อืมมึงขำอะไรขำใส่
เว้ย
อะไรเพื่อนกูจริงจังอยู่
ไอ้เหี้ย
โอ้ย เดี๋ยวหาใหม่ให้
ง้อเขาเขาก็ไม่รับไอ้เหี้ย
เจ็บแม่นี่พาเศร้าไอ้สัตว์ปลอบใจอยู่ไอ้เหี้ยเฮ้ย มึงทำกับเขาไปเยอะไง
แต่เอ้ย
นะวะมึงยังพูดกูเลยไม่สนใจแล้วไม่สนใจแล้ว
โอ้ยมันปากดีมันปากดี
อืม
นี่ปากดีเลย
อะไรวะ
ทำเป็นตอนคบกันนะทำเหี้ยอะไร
อืม
ตอนเล่นเกมอยู่เว้ยบอกจะเล่นเล่นเกมแล้วเล่นเกมแล้ว
เราจะเล่นเกมโหแต่พอเลิกแล้วพอคุยกับแต่พอคนอื่นคุยกับกิ๊กหน่อยนะ
ไม่สนใจเขาไม่คุย แม่
คุยกับกิ๊กหน่อยนะโอ้โหคุยใหญ่เลยเกมเกินไม่เล่นโอ้โห แม่
เออ ร้องไห้
อะไรหรอกมันก็เหมือนบทลงโทษอะหมาน มึงทำกับเขาเขา
ก็กำตามสมานไง
กรรมตามสมานอะเออ
เออเพลงก็บอกอยู่
เขาทำกลับไงมึงก็ต้องยอมรับ
เออหมา
มึงไม่เฟี้ยวเลยไม่เหมือนพี่เนวัดดาว
กินน้ำกินน้ำ กินน้ำ กินน้ำก่อน กินน้ำกินน้ำ
เฮ้ยแต่มึงก็โถนี่ถ้าเป็นแฟนนี่มึงเมาอย่างนี้แฟนจะดูแลมึงอย่างที่พวกกูดูเนี่ยดูไอ้เพียวดิมัน
เออ
ไม่มีเนี่ย
อืม
เออมึงก็ไม่สนแฟนมึงก็ไม่สนใจละ
ปอเต็กตึง
มึงดูไอ้คานนี่
ปอเต็กตึงไอ้สัส
มาเล็กตึง
เก็บศพ
เก็บศพสมาน
เออ
เฮ้ยมีอะไรจะพูดกับพวกกูไหม
พูดถึงมันก็ได้อะเดี๋ยวกูช่วยแบบพูดแบบตรงกันข้ามนี่มึงอยู่พระพยอมนี่ไอ้เพียวนี่
พูดมา นี่มันร้องห่มร้องไห้
อืม
ไอ้นี่นี่นี่มันอ้วกอ้วกกี่ครั้งวะสี่ป่ะ
อืมสี่ก็ สี่เพียวก็อ้วกสี่ครั้ง นี่
พ่อมันเยอะกว่าสี่เพียวไอ้สัส
แต่เพียวเพียวมันกินไปสี่รอบฝาสี่ฝา
รวมๆแล้วมันครึ่งกลม
รวมๆก็คือโคม
นะเป็นหวัดเป็นหวัด
เป็นหวัดเป็นหวัดทิฟฟี่ไหม โอ้แม่งยุงกัดไหมเนี่ยไอ้เหี้ยใช่เวลาไหม
พอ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 ก่อนพอก่อน
เร็วมึงจะนอนยัง
เร็วเออ
ไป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 
นอนเมื่อเพยเพย
เออกินกินน้ำก่อนบนบนบนปาก
มวนใส่เพียวก็ได้
ไม่ต้อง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 อย่างเงี้ยเออ
เร็ว
เออ
เดี๋ยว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 มึงร้องไห้ทำไมเนี่ย
มึงให้มันบอกพวกกูก่อน
มึงบอกมึงคิดถึงพ่อหรืออะไรเนี่ยจะมันจะโทรหาพ่อพวกมึงแม่มันโทร
โถ่ว่ามีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงร้องไห้ไหมไหนมึงบอกกูก่อนดิมึงร้องไห้ไหม มึงมึงบอกกูก่อนดิมึงร้องไห้ไหม ฮะ มึงบอกกูก่อน เดี๋ยวมึงถามมันนี่มันร้องไห้ไหม
เฮ้ยไม่ต้องร้อง
มีเหตุผลไหมเนี่ย มึงกินเหล้าแล้วร้องไห้เหรอ
เออบ้าเปล่าไม่ต้อง
มึงเศร้าอะไรเนี่ย
นะก็มีแต่เสียงก็มีอะไรมึงก็พูดกูดิ
เศร้า
เหี้ยเสียหมานหมด
พูดดิ ไง
เสียฟอร์มน่ะ
แม่งมึงร้องไห้ทำไมกูยังไม่รู้ไม่รู้เลยมัน
เนี่ยเสียฟอร์มแล้ว
เออมึงร้องไห้เรื่อง
ร้องเรื่องอะไร
ร้องไห้เรื่องอะไร
อะไรมึงพูดมาดิจะได้รู้
มึงบอกเลยเพียวมึงกระซิบบอกเพียวก็ได้
เรื่องอะไร
มึงกระซิบบอก
กูนอนอะ เออ
มึงนอนร้องไห้
มึงอยากนอนมึงก็นอนดิไปดิ
มึงจะนอนได้ไงมึงยังร้องไห้อยู่เลย
อืม
ก็พูดออกมา
ตกลงมึงร้องไห้เรื่องอะไรเนี่ย
นี่มึงอ้วกอ้วกหมดยัง
ยังหมดอีกเหรอ
ยังไม่หมด
ไม่ต้องนอนอะไรอีกสัตว์
งั้นมึงก็ นอนตรงนี้แหละ
หยุด
มึงบอกกูก่อนมึงร้องไห้เรื่องอะไร เดี๋ยวแฟนใหม่ฟ้าเดี๋ยวกูไปตบแม่งเลย
ปลิ้นเลย
ยิ่งกว่าปิ้น
ปิ้น
โซซัสโซเซมึงร้องเรื่องอะไรมึงบอกกูก่อน ฮะ
พูดดิจะรู้ไหมว่ากูจะรู้เรื่องกับมึงไหม
เออมึงไม่พูดกูมึงพูดกับใครวะ
เออบ้าเปล่า
แล้วกูจะช่วยมึงยังไง
เออมึงพูดกูมึงพูดกับใคร
เนี่ยก็มีแต่พวกกูที่ช่วยมึง
เดี๋ยวพูดกับถามไหมถามจริงๆ
เดี๋ยวจะได้เข้าไปนอน ไปสามครึ่งแล้ว น้องหมา
ไปกินครึ่งกล่อง
ไปนอนเถอะมึงอะ
อ้วกไม่หมดเลยสัสให้มันนั่งไปก่อน
มันหมดแล้วคิด
หมดที่อะไรเผื่อมันยังมีอีกหมดเนี่ยมัน ฮะ
หมดยังจะได้เข้าไปนอน
แม่งอ้วกไปเยอะเลยเนี่ย
แล้วมึงร้องหมดยัง ยังไม่หมดอีกเหรอโอ้ ยังร้องไม่หมดแต่อ้วกหมดแล้ว
เข้าไปรอข้างในแล้วกันเข้าไปรอข้างในก็ได้
เออมึงเข้าไปร้องในไปยุงกัด ไป ร้อนร้องในได้ลงกว่านี้
เดี๋ยวจะได้นอน
ไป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  กูเป็นหน่วยกู้ภัย
เฮ้ยมึงเข้าข้างในมึงบอกกูด้วยนะมึงร้องมึงอะไร เดี๋ยวกูให้ไอ้เพียวเขายอมช่วยคำปรึกษา เฮ้ยเดี๋ยว กูชีพมันเข้าไปข้างใน
เร็วต้องนอนแล้วหมาน
นอนหน่อยเหี้ยร้อนยุงกัดเดี๋ยวมึงก็ไข้เลือดออกตายห่า
มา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 
มามาร้องต่อข้างในดีกว่านี่ข้างนอกเดี๋ยวคนเดินผ่านไปมาอายเขา
แม่แม่มันนอนอยู่ได้ยิน
เออมึงก็พยุงมันเนี่ยไอ้เหี้ย
มามามา
เข้าไปเข้าไป
ร้องต่อข้างในร้องข้างในมันกว่าเชื่อกู กูนะมัน แม่งเสียหมาเลยเหี้ย
ปิ้นเลย
นมไหม นมปลา
แล้วมันหมดแม็กแล้วอ่ะ
ว่ามันหมดหมดแล้วอะ
ยังเหรอไอ้เหี้ยมันนอนแล้วมันก็จะมาเรื่อยๆต้องแบบหมดก่อนแล้วค่อยนอน
มันก็เบาเบาก่อน stop ก่อนนะ
ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้มันตอบได้ที่ไหนมันปุ่มแดงก็คือหยุด
ก็หยุดไว้ก่อนเลย
ซูม
หยุดคือหยุดเลย
ซูมซูมมา
เออก็เดี๋ยวค่อยอ่านใหม่ก็ได้
หมดยังไง ตกลงมึงร้องเรื่องอะไรนะ
ถ้ามึงอ้วกมึงวิ่งมาเลยนะ
เอาเอาเอาถุงมาห้อยหูแบบเซ่ๆอะ นั่นไงเดี๋ยว เดี๋ยว เสียงดัง
โอ้
มึงไปเลยไอ้ข้าง แม่งกูว่าให้แม่งนอนเนี่ยจริง ยุงเยิงเข้าห้องหมดกัดกัดโอ้โหใครเลือดออก มึงไม่ต้องเข้าแล้ว มึงบอกก่อนว่ามึงร้องไห้มา มากูว่า
ร้องไห้ไหมวะ
กูให้มึงนอนนี่
อยู่ดีก็ร้องเฉยเลย
เฮียกูจะรู้เนี่ยมึงเป็นไร
เออบ้าเปล่า
มึงเป็นกระเทยเหรอ หรือมึงเป็นมะม่วง
อยู่ดีก็ร้องไห้ มีอะไรก็พูดเลยเฮีย
ดูดิดูพี่เนดิ เขามีอะไรเขาพูดตรงๆเลย
เออ ก็อัดคลิปลงสวัสดีชาว
ลูกผู้ชาย
โซเชียลแคม
แม่งยุงกัด
นานๆจะมาปรากฏตัวทีหน่อยนะ
ขอพูดเรื่องดาบหมาน วัด
วัดพุทธหน่อย
วัดพุทธเออ มีเหรอวะ
มันอยู่บ้านมันอยู่วัดพุทธ
ใช่เหรอ
เฮ้ยแล้วแล้วพรุ่งนี้มันพรุ่งนี้มันไปไหนนะ ไปวัดปะ ที่มึงบอกอะเออ
ไปเหรอ ไปแต่เช้าเนี่ยนะแล้วมันจะต้องตื่นกลับบ้านกี่โมงไอ้สัส
เดี๋ยวกูขับรถไปเอง
นะ
ขับรถใคร ฮะ
ขับรถขับรถไหวเหรอ
มึงขับรถใคร
ขับรถอะไร ถ่ายคลิปพี่อะ
ฮะ ขับขับอะไรนะ
ไม่รู้
แล้วมึงมึงก็ต้องกลับบ้านก่อนไม่ใช่เหรอ
อืม
แล้วมึงมึงไปวัดไหนเนี่ย
อืมเยอะ
แล้วมึงไปใคร
แม่
อ๋อแม่มึงลอยบ้านแล้วมึงก็ขับรถไป ขับไปแม่สองคน แล้วพ่อพี่มึงอะ
พ่อมึงก็เมาปิ้นเหมือนมึงอะ
เขาไม่ เขาไม่ไปเหรอ
ก็พรุ่งนี้หยุด คงจะเมาปิ้นเหมือนกันอะพ่อลูก
ตอนนั้นมึงยังสอนคนมันมาอีก ตกลงร้องเรื่องอะไร ฮะ มึงไม่ลืมเหรอ
เร็วเนี่ยยุงก็กัดมึงเนี่ย
ฮะ แล้วมึงร้องเรื่องอะไรอ่ะ ไม่รู้ มึงบ้าแล้วดูแต่ร้องไห้
เฮ้ยเขาตื่นแล้วเหรอ
มึงตื่นยังไง ก็ตื่นเพราะเมื่อกี้แหละ แม่งเปิดรถบ้าน
เออเลิกละเลิกละ
อะไรเนี่ยมึงบอกก่อนดิ
พอละพอละ
ฮะ
มันเมาปิ้นละ